ช่างเทพอุดรไอ้กิสอนขอนแก่น อุบลอายแมน บ้านแคนและผู้บ่าวสุชิน เมืองเลยอายบัน อำนาจเจริญอายวิน ร้อยเอ็ดสีแสบกุมูชื่ออายออมสินโอ้ยอายพาคินอยู่มุกดาหาร โอ้ย อายนัดอุดรอายยังมุดาขอนแก่นอันนี้ครับเป็นตะสีแสบสู่คน มันโดนแล้วไม่ได้เสิร์ฟโอ้ไม่พอนา เบอร์ที่ให้มา ยังเมมติดมือถืออยู่ เป็นไงครับนักแก้ว ขับร้องโดยผู้บ่าวออมสินครับนะแต่งร้องทำนองโดยสลามไม่มีวุฒิครับเป็นญาติห่างๆของสลาคุณวุฒิแก้ว โอ้ ได้อยู่ได้อยู่พี่น้อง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  เห็นบ้าไปพี่น้องพี่น้องมึงก็บ้างนี่ อ่าโอเคนะครับน้องให้ดูครับให้ดู เรียกน้ำแบนไม่ใช่เรียกน้ำย่อยครับโอ้น้ำแบนพะนะดูดูเรียกเรียนดูหำคู่อัด บึงเนี่ยโอ้ยขาวจุนผู้ยามอยากไปกินประตูนะครับผู้สาวน่ะแก้ว